สวัสดีครับผมอาจารย์สันตินะครับจากทีมงาน มันสำปะหลังในระบบ ยู ดี ซี นะครับมันสำปะหลังอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับ เรามาพิสูจน์กันนะครับกับมันสำปะหลังอายุหกเดือนกว่าๆนะครับ ซึ่ง เป็นผลผลิตที่เราคัดกรองมานะครับในดินที่มีคุณภาพมีธาตุอาหารต่ำนะครับซึ่ง เป็นลักษณะดินที่มีหินผสมมากนะครับตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับ เจ้าของไร่นะครับก็คือเสี่ยโต้งนะครับตระกูลเพชรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันแปลงนี้ปลูกกี่เดือนแล้วครับ
ปลูกหกเดือนแล้วครับ
หกเดือนกว่าๆนะครับซึ่งลักษณะเป็นหินที่ที่เราเห็นนะครับอ่า
เป็นเห็นลูกรังครับ
หินลูกรังที่เราเห็นซึ่งแปลงนี้ดินเหมาะสำหรับเอาไป
ไปถมที่
ถมที่นะครับนะแต่เรา พลิกวิกฤต
ครับ
เป็นโอกาสก็คือเอามาปลูกมันสำปะหลังตามระบบ ยู ดี ซี นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์ทั่วไปครับที่
พันธุ์ทั่วไป
ขอมาบ้างซื้อมาบ้าง
อ๋อพันธุ์พันธุ์ที่ปลูกตามพื้นที่ในละแวกนี้นะครับแต่แต่ที่เขาไปปลูก
ครับ
รู้สึกว่าต้นมันไม่ได้สูงไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะก็ถือว่าเป็น พันธุ์ที่เราเอามาแบบ แบบชาวบ้านอ่าคัดมาแล้วก็เอามาลงสู่ระบบแต่มันได้ผลผลิตออกมาเป็นแบบนี้ค่อนข้างที่จะพอใจพอสมควรนะครับอ่าปุ๋ยทางดินเราใช้
ปุ๋ยทางดินเราจะใส่ ช่วงแรกคือสอบหนึ่งได้สองไร่ครับก็ประมาณไร่ละยี่สิบห้ากิโล
ไร่ละยี่สิบห้ากิโล
สูตรก็
อ่า
ผสมตามแม่ปุ๋ย
เอาแม่ปุ๋ยมาผสมเอาอ่านะครับนี่ก็คือข้อได้เปรียบของระบบ
ครับ
ยู ดี ซี นะครับซึ่งเป็นการผสมเอาแม่ปุ๋ยนะครับ เอ็น พี เค นะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเอามาผสมนะครับตามตามที่ดินเราขาดนะแล้วก็การให้เป็น ให้ให้ให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยเราให้ยังไงให้เป็น ช่วง ช่วงอายุ
อ่าช่วงอายุ
อ่าให้เป็นช่วงอายุนะ
อ่า สองเดือนนะครับเดือนเดือนเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับ
อ่าสองเดือน หนึ่งถึงสองเดือน อ่าก็ให้เป็นช่วงอายุนะครับคือ ไม่ได้เน้นปุ๋ยทางดิน
ครับ
นะปุ๋ยทางใบเราก็เราก็มี
ครับ
นะครับแล้วก็มีก็คอยติดตามนะว่า อ่าระบบของเราทำยังไงนะครับตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ มันทำไมไม่มีต้นมันครับเนี่ย
คือเราจะเว้นให้เอารถ รถไถเข้าฉีด
อ๋อ
ฉีดปุ๋ยทางใบครับ
เว้นให้รถเข้าเพื่อที่จะบริหารจัดการง่าย
เพิ่มเพิ่มเขาเรียกอะไรบริหารการจัดการได้ง่ายขึ้น
นะครับ อ่าเป็นการจัดการที่ง่ายขึ้นนะครับผมว่ามันง่ายตั้งแต่ตอนปลูก
ครับผม
อ่าเอารถวิ่งเข้าร่องที่เราไม่ได้ชักร่องขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการที่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับตอนนี้ปลูกทั้งหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมันเล็กมันใหญ่ อยู่กี่ไร่ประมาณ
ก็ในราวๆเกือบสามร้อยไร่นะครับ
เกือบสามร้อยไร่นะครับก็ถือว่า อ่า เป็นแปลงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าถามว่าทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะปลูกอยู่หนึ่งไร่สองไร่ แล้วมาโฆษณาว่าได้สิบตัน สิบห้าตันอันนั้นอันนั้นเขาทำเล็กๆนะครับทำน้อยๆนะแต่นี่เราลงไปสามร้อยไร่
แปลงอยู่ที่ไหนครับแปลง
นะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอ
อยู่อำเภอกู่แก้วครับตำ
อำเภอกู่แก้ว
ตำบลคอนสาย
คอนสายจังหวัดอุดรธานี
ครับ
นะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจทำยังไง ก็ติดต่อโดยตรงเลย โดยที่อยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ ตัวหาผมก็ได้ตัวหาเสียโต้งก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะมาศึกษาดูงานนะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะโทรมาบอกกันล่วงหน้านัดกันล่วงหน้าว่าเออวันนี้จะไป เยี่ยมชมไร่นะ ก็ติดต่อมาเลยเลยนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ว่า
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ เกษตรกรนะครับ ซึ่งเดินทางมาจาก มาตรไซก่อนครับ
กุมภวาปี
มาจากกุมภาวาปีนะครับอำเภอกุมภาวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานี อ่า มาเบิ่งแล้วสภาพดินตอนนี้ครับ ซึ่งมันเป็นหินเนาะ
ค่ะ
เออมันเป็นหิน คิดว่า ไปปลูกตามประสาไทยบ้านตามไทยบ้านเกษตรกรทั่วไปเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไปปลูกแล้วมันบ่ได้ผลแปลงนี้บ่ได้ผลเลยปีที่แล้วก็บ่ได้ผล
ค่ะ
แต่ว่ามาเข้า อ่าระบบแท้ๆแล้ว เป็นจังไดครับสภาพดินจังซี่แล้วก็เห็นต้นมันเห็นหัวมันเป็นจังได
ค่ะ รู้สึกว่าใหญ่
มัน <laughs> อ่า
<laughs> มันใหญ่ทั้งต้นทั้งหัว
มันใหญ่อ่ามันใหญ่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอกราบสวัสดีครับผม
ครับ